สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อัปเดตเช้านี้นะครับคอกวัวปู่นะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งด้าน นะครับผม เช้าๆครับอากาศร้อนๆ กับทีมงานไม่กลัวแดด นี่ครับ เช้าๆครับ ลอยสักแป๊บ ช่วยงานตามท้องเรื่อง แดดไล่มาแล้วครับผม ตะเวนร้อนเปรี้ยงเลย รู้สึกว่าจะเป็นทีมงานช่างไฟนะครับผม ช่างไฟช่างบิวเข้ามาแล้วนะครับผม เพราะว่ามีบางจุดนะครับที่ว่าต้องคอยช่างบิวนะครับ นี่ช่างบิว น่าจะ ทำให้เสร็จแล้วนะครับผม ก็ช่างไฟเข้ามา ลายบางจุดนะครับ ที่ ยังไม่ได้ต่อไฟนะครับผม นี่ ลงได้บ่ อ่ะ เดี๋ยวครับ เลื่อนบันไดนิด เดี๋ยวช่างลงไม่ได้ครับ
ตีอะไรไปอีก ร้อนบ่ได้มากหรอก ตีตะปูแจกไปเลย
เอาละครับ สองคนหาล่าง ก็ลุงเดียมาโจให้นิดๆนะครับแดดรมๆว่างๆนะครับขอนายอาหารเด็กๆนี่ก็ถึงเวลานะครับผมดีดี ดีดีหิวจังเลยครับผม <laughs> แต่ขาบเกิดมัวตัวทำวิ่งกลับบ้านสองรอบสามรอบแล้วครับลุงเดียเรียกกลับมา ว่าเดี๋ยวกลับพร้อม
เหลืออยู่50% เหลืออยู่50%ก็แล้ว
บ่
ได้ไปแล้ว
เหลือ10%แล้วครับจังว่าพักกินข้าวก่อนบ่
มายังลงมา ยังลงมา ได้ไปแล้ว เหลืออยู่40%ไหม
บ่
40%
เหลือ